สวัสดีค่ะกับช่องมาตาเพชรนะคะ ใครที่เข้ามามีกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ เอ้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะทุกคนวันนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมา ทำ เทมแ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 ทมไม่รู้ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาหาอะไรทำค่ะหวังอยู่บ้านนะคะ เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้ลูกเพิ่งลงคลิปแบบน่าเบื่อเบื่อก็เลยมาลงครั้งที่สองนะคะ ก็ลงไวอยู่แล้ว ทำคลิปอะไรดีอะทุกคน มีคนที่กดติดตามเราอะคนแรกอะทุกคน คนที่ดูเรากดติดตามเราคนแรกคนนั้นแหละ เป็นเด็กหรือว่าโตแล้ว คะ อันนี้ขอพูดว่าค่ะเลยแล้วกันนะ เคนะ เคทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะ มาทำให้หน้าของเราเนี่ยนะคะ ชุ่มชื้นดูเปล่งประกายสวยนะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาวางกล้องไว้ตรงนี้นะคะ ยัดเข้าไป มีเช็ดชู่เปียกอยู่อันนึงนะ ราคาก็นี่ค่ะ25 บาท 25 บาทนะคะ เห็นไหมล่ะคะตอนนี้ ทุกคนจะคิดว่าเป็น26 บาทไม่ได้นะคะ25ค่ะ ในมือผู้ใหญ่ก็อย่างนี้ล่ะ ค่ะก็เปิดมาเลยนะคะ ย่อ โอเค ก็จะฉีกออกให้หมดจ้า แล้วก็พับนะจ้า แล้วก็ปิดเลย ปิดผิดด้าน แต่ นะคะมาค่ะ มาชิดหน้า โอ้ ชื่อเอิญนะคะทุกคนสำหรับใครที่เป็นเพื่อนเราแล้วมากดติดตามก็ขอบคุณนะ ทุกคนคือเราอะแพ้อันเนี้ยทุกคนไม่อาจจะไม่เห็นนะคะ เราอะ ไม่ได้เป็นแบบเหมือนเราแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอะแพ้ครีมมันทุกคน ก็มียามาทาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทากันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอายาแป๊บนึง โอเคทุกคน อันนี้นะคะไม่ใช่ยาทาแขน แต่อันนี้เป็นยาทาแขนที่หมอให้มานะคะ ส่วนอันนี้เป็นยาทาที่จมูกตรงนี้นะคะ เอาไว้บำรุงรอยช้ำรอย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอาไว้บำรุงรอยช้ำรอยเขียวรอยม่วงอะไรพวกนี้นะคะ ฮะ อะไรนะคะ อ๋อ ไม่ได้ มาทำกันเลย นะคะ ก็จะทาให้ดูเลยนะคะ แต้มตามจุดไปเลยนะ อันนี้ค่าหันไปให้ทุกคนอาจจะลำบากนิดหน่อยนะคะ ขอไม่หันละกันนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราอายนะ ใช้เช็ดชู่ทำเอาละกัน คิดว่าใช้เช็ดชู่ทำกว่าจะดี
พรไป ทำความสะอาดที่บ้านลูกค้า พาเด็กชายดอนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปด้วยขณะทำงาน เด็กชายดอนร้องไห้เสียงดัง นางสาววราพรโมโหก็เลยตบตีเด็กจนสลบหมดสติ ขณะนั้นเข้าใจว่าเด็กเสียชีวิตแล้วก็โทรศัพท์ไปหานายเรวัต
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้
ผู้เป็นพ่อ
ว
และก็อุ้มเด็กขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปหา
นี่นะคะ
ไปเว้าพูดคุยกันเป็นจังไดจังได
ก็ลูบเลยค่ะ ต่อไปขั้นที่สอง
แต่ว่าเด็ก ตายอยู่ก็บ่อุ้มแล้วเนาะกระทั่งตัดสินใจนั่งรถมอเตอร์ไซค์ซ้อน
ตรงขาไม่มีเลยทุกคน
สามอุ้มเด็กไปทิ้งที่แม่น้ำบางให้รู้เลยนะว่า
ตอนนี้เราก็ถึงประมาณนี้แล้วนะคะ
เด็กตายไป หาสมรู้ร่วมคิดกันอีกคือจับได้อีก
บังจัง อุ๊ย
ได้บาท
ถูกนะ
ที่นะครับ เอา รู้เรื่องรู้ราว
โอเค
นะครับ ก็ปวดปวดเนาะเราทำ
ตืดตืด เข้าไปครีมทาหน้าให้คุณดีเลยนะคะ
คือสิตายจังได เอา ร่างไปทิ้งตาม
บำรุงดีบำรุงแบบ
ตายแล้ว
โคตรดีอะทุกคน
ก็เลยย่านว่า
ต่อไปตรงนี้เลยค่ะ
เป็นอะไร เอา ปวดปวดเนาะ
เช็ดชู่เดิมไม่มีประโยชน์ค่ะ ทิ้งค่ะ เปลี่ยนมาใช้เช็ดชู่ใหม่กันค่ะ
อันนี้ตามจับ ไอ้หว ไอ้ แก๊งจี้เนี่ยไล่ยิงกันที่หนีข้ามลาว
ปุ๊บ มาจ้า
กรณีแก๊งวัยรุ่นก่อเหตุไล่ยิงกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เช็ดชู่จ้าเช็ดชู่ยั่วๆจ้า
มีผู้เสียชีวิต1รายบาดเจ็บ 2
เช็ดชู่อะไรมันกินได้เราต้องพูดว่ายั่ว
ตำรวจออกหมายจับ จนมีการหลบหนีจนกระทั่งมีการไล่ล่ากัน
ๆผิดด้าน นี่ค่ะทุกคนอาจจะมองว่าเหมือนยาจังเลยค่ะ
ความคืบหน้า ตำรวจสภ. เทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
แต่มันไม่ใช่ยา
พร้อมกับตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีได้ร่วมกันจับนายสุพัฒน์
จำได้นะคะว่าขวดมันนะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
แดง วง หรือหวายพร้อมกับพวกอีก4คน เป็นเยาวชนนั้นนะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวมาให้ดูนะ
ครับจับได้ที่หน้าปั๊มน้ำมันปตท.หมู่ที่หมู่เหล็ก
มันเป็นแบบใสๆเนาะ
อำเภอเทพสถิตจังหวัด ชัยภูมิ นะครับขณะที่ขับรถเก๋ง
เป็นไงทุกคนสวยปะ
เตรียมหลบหนีไปยังประเทศลาว
มันก็
นะครับเป็นวัยรุ่นครับ
ไม่ใช่รอยช้ำนะคะ รอยช้ำทาได้ค่ะ
เอา
แต่ถ้าเป็นแผลคงทาไม่ได้หรอกทุกคน
รถ จังได
แม่เราบอกว่าเป็นแผลทาไม่ได้นะคะ
พอที่จะได้นั่งขับ ไล่ตาม
แต่
เขา
ไม่รู้ว่าหลังหูฝาดหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยถามแม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ลงมายิงเขา นี่แหละครับวัยรุ่นครับเขาคุมหัวโตไป พูดกันก็ได้
ต่อไปค่ะใช้นี่ค่ะ
ข่าวต่อมาครับ
ประกบลงไปค่ะ
เอาข่าวสั้นๆเนาะนี่น้อยใจแม่ แขวนคอได้
อันนี้เป็นทิชชู่เย็นนะ
น้อยใจเรื่องอะไรไม่รู้เอ้ยฟัง
โอเคค่ะ
ไปที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แล้วก็เอาไว้
ตำรวจรับแจ้งว่ามีคนผูกคออยู่ภายในบ้านเลขที่115 หมู่ 3 บ้านจิกน้อยอำเภอคูเมือง ไปตรวจสอบ พบศพนายประวุฒิ ฤทธิ์อ่อยรำอายุ49ใส่เสื้อไม่ร้อน
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทาตรงนี้ด้วย
กับราววังใด มีนางวงเวียน ติ คำนาโพ อายุ58ผู้เป็นแม่ครับนางไห้กอดศพลูกเป็นจังใด
อุ๊ย
สอบสวนทราบว่า ผู้ตายเป็นโรคลมชัก
เดี๋ยวเราขอเก็บของทั้งหมดก่อนนะทุกคน
และไปพักผ่อน ก่อนเกิดเหตุแม่ก็บอกว่า
ปิดฝา
แม่จะไป เกี่ยวข้าวเนาะ
นะคะ แล้วก็ใส่กล่องไปเลยค่ะ
ไปนี่ก็อยากไปน้ำอยากไปเกี่ยวน้ำอยากไปซอยแม่
ใส่ยากจัง
แต่แม่บอกว่าไปบ่ได้ลูก
อันนี้ก็เก็บด้วยนะคะ
เธอเป็นโรคลมเนี่ย โรคอันนี้ก็ต้องพักผ่อน
ตู้เย็นด้วย
โรคลมชักนี่แม่ เพิ่นก็น้อยใจจังไดโอ้ยมาหาเข้าใจ
ทิชชู่ก็เอาไปทิ้งนะคะ
คนดีไม่ต้องเลย เว้าหยังต้องเว้าให้เพิ่นเข้าใจเบิด เนาะ นี่แหละครับ โอ้เป็นแม่เนาะ
เสร็จละอ่ะ
ลูกก็เป็นโรคก็
เสร็จแล้ว ว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาทำอย่างนี้นะคะ ดูรู้สึกว่าหน้าเนี่ยเริ่มขาวหน่อยนะ ดูจากหน้าเดิมย้อนหลังไปดูได้นะคะ อันนี้ไม่ค่อยเก่งเรื่อง YouTube เท่าไหร่เพิ่งเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ก็น่ารักเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตนอนก่อนนะคะ ทุกคนจะไม่ต้องดูเรานอนก่อนเนาะ2 นาทีผ่านไป มาดูกันเลย
รองกับคำสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้าน โดยผู้ชายที่สร้างบ้านหลังใหม่หวังจะให้
ทุกคนเราตื่นแล้วค่ะ ทุกคนขอโทษด้วยนะคะที่หลับต่อหน้าต่อตาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับเรื่องใหม่อย่างไรไปก็อย่าลืมกดติดตามก็อย่าลืมดูช่องเราบ่อยๆนะทุกคนอย่าไปดูช่องคนอื่นนะ